บ้านสวน สี่สิบ ไร่ แอน ภัททิรา ฟ้าลิขิตให้รักพระเอก ทำไมถึงหยุดที่แอน ด้วยธรรมชาติคือผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ เป็นคนเรียบง่ายมากนะจริงๆ ไม่ค่อยเรื่องมาก เราใช้ชีวิตแสงสีมาเยอะแล้ว ติดเพื่อน แต่พอผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว แต่ตัวผมเป็นคนที่ทำงานเสร็จกลับบ้าน มีกิจกรรมทำที่บ้าน เป็นคนที่ใช้บ้านคุ้มมาก พอมาเจอเขา เป็นชีวิตที่เรียบง่ายแล้วมาเจอกัน แล้วมาตอบโจทย์ของตัวเรา แล้วเขาก็อยู่จันทบุรี มันเป็นความสุขที่เราได้อยู่กับธรรมชาติ พอมีลูกยิ่งตอบโจทย์ เราได้สร้างอาณาจักรของเรา และอยู่ต่อไปได้ โดยที่ลูกไม่อดตาย มันก็พอเพียง โตขึ้นเขาจะทำอะไรไปสานต่ออะไรก็เป็นเรื่องของเขา มันไม่มีใครมาเอาไปจากเขาได้แล้ว พอมาเป็นภรรยาของชาคริต ชีวิตเปลี่ยนไปยังไง ชีวิตก็เหมือนเดิมนะ แค่เวลาออกไปไหนก็จะมีคนรู้จักเราเข้ามาทักทาย คนด่าก็ส่วนหนึ่ง แต่เราเลือกไม่สนใจ เรามองว่ามันคือชีวิตของเราสองคน ซึ่งงานนี้มีหนึ่งคำถามที่หลายคนสงสัยอยากรู้ แอน ภัททิราภรรยาของชาคริต เป็นลูกมหาเศรษฐีพันล้านจริงหรือไม่ โดยแอนได้ออกมาเคลียร์ชัดระบุว่า ไม่จริงค่ะ เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแหละ อาจจะเป็นเพราะว่า พอคนอยากรู้ว่าเจ้าสาวชาคริตเป็นใคร คงไปเสิร์ชชื่อและนามสกุล แล้วนามสกุลเรามันซ้ำกัน และนามสกุลรุ่งโรจน์เราอาจจะไปซ้ำกับคนที่เป็นมหาเศรษฐี ก็เอาไปโยงกัน ตอนที่รู้ข่าวชาคริตก็เคยถามว่า นี่เธอเป็นมหาเศรษฐีหรอ ก็บอกว่าใช่ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐี ฉันรวย แต่ฉันเป็นคนรวยน้ำใจจ้า ด้านแอน ภัททิราระบุอีกว่า ที่ดินเยอะแต่พอแต่งงานกับเขา เขาก็มาช่วยลงทุน เราสร้างไว้ให้ลูก ที่ดินเราเงินเขาลงทุน เราแค่เป็นเศรษฐีในอนาคตอันใกล้ ตอนนั้นเรียกแอนว่าอภิมหาเศรษฐี ตอนนั้นแอนจะไม่แก้ข่าวเลยค่ะ งานนี้ทำเอาชาคริตถึงกับหัวเราะเสียงดัง และถามกลับว่าพูดออกมาได้ยังไง เขินแทน แต่สุดท้ายก็ได้ความรู้สึกที่ออกมาจากใจ เริ่มต้นที่คำว่าขอบคุณพี่คริส ขอบคุณพี่คริส มันเป็นอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกัน มีลูกตัวน้อยด้วยกัน ทุกอย่างเหมือนฟ้าเขากำหนดมาแล้ว เราไม่คิดว่าจะมีวันนี้ เพราะอายุก็เยอะแล้ว ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้ทั้งลูกและสามีในเวลาเดียวกัน ในสายตาแอนมองว่าคริสน่าสงสาร ผู้ชายคนนี้น่าสงสาร ในความเดียวดายที่มีเขา เขาอยู่กับตัวเอง ความเครียดของเขามันเยอะมาก แล้วเขาก็จะหายไปนั่งสมาธิเป็นสัปดาห์ ซึ่งพูดจบก็ได้รับเสียงฮือฮาจากเพื่อนสนิทกันยกใหญ่ ดูแล้วเป็นคู่สามีภรรยาที่เกิดจากความเข้าใจ ความเป็นเพื่อน จนกระทั่งมาเป็นคู่ชีวิต จึงมีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้